ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง อันมื้อนี้สิพามาเบิ่ง ไรนาสวนผสมโคกหนองนาค่ะ นี่ก็คือ มื้อแรกที่ขุดบ่อ อยู่ทุ่งนาค่ะ บ่อปลา บ่อปลาใหญ่ค่ะ บ่อใหญ่ค่ะ อันสิเป็นการช่วยเหลือของรัฐบาล เมื่อขุดบ่อเมื่อแรกอะค่ะ ปีที่แรกเลยนะคะ อัน ฉันก็อยากได้หลายค่ะ พี่น้อง อันอยากได้สระ ปล่อยปลาเลี้ยงปลาเนี่ย เพื่อไว้ทานประกอบอาหารน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเฮามายาม ก็สิมี ปลาเป็นของเฮาเอง ก็สิมีหมักม่วงอ่ะ มีผลไม้ เป็นของเฮาเอง ปลูกปีแรกเนี่ย ฉันไปซื้อต้นไม้มา แรงแรงแรงหลายพี่น้อง แรงหลายปีแรกปีที่เริ่มปลูก อันเอารถกระบะเนี่ยขนน้ำมาจากบ้านนะคะ พี่น้อง อันซื้อต้นไม้มาแล้วย่านต้นไม้ตายเพราะว่าเพิ่นมาขุดสระให้ค่ะประมาณเดือน กุมภา ย่านต้นไม้ตายหลายก็ขน น้ำมาจากในหมู่บ้านนะคะ มาหด โอ้ยต้นละขัน วันนี้อัน พี่สาวว่าโอ้ยมันคือปลูกหลายเท่ มันสิหดน้ำไว้บ่ต้นไม้มันสิบ่ตายตีฉันว่า โอ้ยพอความอยากได้พอความหัก พอความหักก็เลยบ่ต้องเมื่อยเลยบ่มีความเมื่อยค่ะ กะบ่ตายจักต้นค่ะต้นไม้นะ ต้นมะม่วงต้นหมาก มีอ่า หลายๆอย่าง มีอะโวคาโดก็มีค่ะ อันปลาปลาไม้ก็คือปลูกผสมผสานกันเลยกับต้นนั่นผลไม้นะคะ ปลาพยุง สักทองค่ะ ปลาดู เห็นบ่ครับ อันพยุง พยุงนี่งามงามสูง สูงแล้วใหญ่ใช้ประโยชน์ได้แล้ว ก็สิมีอัน ข้างล่าง ข้างบนนี่ก็สิเป็น เป็นเครือของกระทกโลกกับอัน ฟักเข่า ข้างล่างก็สิเป็น เห็นบ่ค่ะ มีกระชาย กระชายขาว กระชายดำค่ะ ก็คือบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่าเลย อ่านก็คือได้ประโยชน์ทั้ง ข้างบน กลางก็ได้กินหมกม่วง กับข้างล่างก็มีกระชาย อันนี้ตรงนี้จะเป็นโพน ก็คืออยู่กับ ข้างสระคูสระเขานะเพิ่นเอิ้นคูสระอันบ่ค่ะ โพนนี่ฉันก็ โพนอยู่นี่ดังเดิมแล้วก็คือ ฉันก็ซื้อไอ้ ผักหวานค่ะพี่น้องเบิ่งดูผักหวาน ผักหวานก็ได้กิน บ่ตาย อันขนน้ำมาหดกันไว้ อันโพ้นเนี่ยก็เห็ดปวกก็สิออกทุกปี ฉันบ่ได้ไปเก็บเห็ดทั้งได้กินอยู่นี่ล่ะ เหลือกินได้ใส่ตู้เย็น ได้ใส่ห้องฟิตไปกิน ตลอดปี ก่อไผ่ ไผ่กับหน่อไม้ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ ค่ะผักหวานก็อยู่นี่ล่ะค่ะเห็ดก็อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอัน เอาจำลองให้เป็นโคกไปเป็นปลาเห็นบ่ค่ะปลาเห็ดปวกก็ต้องเกิด นี่ผักหวานก็อยู่นี่ เห็ดก็อยู่นี่ นี่ค่ะ มีหลายอย่าง อันต้นไม้นี่ ปลูกนี่บ่ได้สนใจว่า เจ้าสิทีหรือสิหัง ปลูกลงไป ต้นใดบ่พอใจก็ตัดทิ่ม ตัดทิ่มก็บ่ได้เสียประโยชน์เด้พี่น้อง เอาไปเฮ็ดฟืน งาพยุงงาสักเนี่ย ฟืนหนึ่งเข่าฉัน พอบ้านฉันวางสิละ โอ้ยตั้งแต่ฟืนหนึ่งเข่าเขายังได้ใส่ ไม้พยุงไม้สักเลยภาษาหยังมาสั่นว่า <laughs> ภาษาหยังพุทธไม้บักคา พี่น้องไม้บักคา ต้นบักคูด นี่ก็สิมีลิ้นจี ลิ้นจีค่ะ